ชัยโย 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 มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเพลินใจ ต้อนรับปีใหม่มาร่วมชัยโย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอวยพรอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนกันในหน่วย เด็กๆลองเดาสิคะหน่วยอะไรคะ ก็คือหน่วยวันปีใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มาแปลกมีหมวกด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไปยืมหมวกซานตาคลอสมา เมื่อวันเสาร์ที่ 25 เป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมคะคุณครูก็ได้ไปขอยืมหมวกซานตาคลอสมาใช้ในวันนี้นะคะสำหรับเนื้อหาสาระที่เราจะเรียนกันในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ อันที่ 1 วันเดือนปีของวันปีใหม่ 2. ความสำคัญของวันปีใหม่ 3. สิ่งที่ควรปฏิบัติในวันปีใหม่ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ 4. สิ่งที่ควรระวังในวันปีใหม่ว่าต้องระวังอะไร และสุดท้าย 5. กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีนี้นะคะน่าเสียดายเราไม่ได้ไปเรียนกันที่โรงเรียน ปกติถ้าเราเรียนที่โรงเรียนเราก็จะมีกิจกรรม จัดกิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยการแลกของขวัญกันที่โรงเรียนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยเรียนกันเวลาลูกมาโรงเรียนแล้วนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วยังคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันปีใหม่กันนะคะ คุณครูก็อยากให้ลูกๆได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง 1 ปีมี 12 เดือนก่อน เอาเด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำท่าทางไปพร้อมกับพี่ๆในการ์ตูนด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เพลง หนึ่งปีมี 12 เดือน
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจ ไว้ให้ดี มกราคมเป็นเดือนแรกของปี ทั่วโลกสุขีในวันปีใหม่ เดือนสองคือกุมภาพันธ์ ส่วนเดือนสามนั้นมีนาคมแน่นอน เดือนสี่เมษายนหน้าร้อน เด็กได้พักผ่อน ปิดเทอมสบายหนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้เถอะนะ พฤษภาคมนั้นเป็นเดือนห้า เดือนหกฝนมามิถุนายนไง เดือนเจ็ดกรกฎาคม เดือนแปดสิงหาคมมีวันแม่จำได้ เดือนเก้ากันยายนจำไว้ ลำดับต่อไปตุลาคมเดือน10หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้นะเออ พฤศจิกายนเดือน11แล้วเธอ น้ำคลองล้นเอ่อวันลอยกระทง สุดท้ายคือเดือน12ช่วยกันร้องว่าธันวาคมดังๆ สิ้นปีแล้วเด็กๆจงฟัง ตั้งความหวังเป็นคนดีทุกเดือน
อ้าวเพลงจบไปแล้วนะคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เราได้ออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนได้สนุกนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ เอาละ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันต่อไปไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนั่งลงค่ะ เอามือวางบนตัก ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง เอาละ วันนี้วันที่ 27 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 นะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนกันในหน่วยวันปีใหม่นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะวันปีใหม่ ตรงกับวันไหนคะ ใครรู้บ้างยกมือขึ้น อ้าววันปีใหม่ก็จะตรงกับวันที่1ของเดือนมกราคมนั่นเองนะคะทำไมถึงเอาวันนี้เป็นวันปีใหม่คะ ก็เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเริ่มต้นปีนั่นเองนะคะ1ปีมี12เดือนมี365วันนะคะเพราะฉะนั้นวันที่1เดือนมกราคมก็จะเป็นวันปีใหม่นะคะวันนี้วันที่27ธันวาคม มีกี่วันคะเด็กๆลองนับดูสิคะ27 28 29 30 31ธันวาคมก็จะสิ้นปีใช่ไหมคะ31ธันวาคมก็จะเป็น สิ้นปีนะคะเป็นวันสิ้นปีเพราะเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีเพราะฉะนั้นอีก5วันพอวันที่6วันที่6ปั๊บก็จะเป็นวันปีใหม่ เป็น เดือนใหม่ก็คือเดือนมกราคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่1ของเดือนมกราคมทุกๆปีก็จะเป็นวันปีใหม่นะคะเด็กๆอ่านตามครูค่ะวันที่1เดือนมกราคม เป็นวันปีใหม่ อ้าวนะคะเด็กๆรู้แล้วว่าวันปีใหม่ก็คือตรงกับวันที่1ของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะทั่วโลกก็ถือเป็นวันนี้เป็นวันแรกของปีนะคะ ปีหน้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นปีพุทธศักราชหรือว่าปีพ.ศ.นะคะปีพ.ศ. 2565นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเด็กๆวางแผนจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ หลายคนอาจจะไปเฉลิมฉลองกันใช่ไหมคะ ในวันปีใหม่เขาก็จะมีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกวันปีใหม่ ก็จะมีงานรื่นเริงกันนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะช่วงนี้โควิดก็ยังคงระบาดอยู่นะคะมีโรคร้ายอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะไปเที่ยวปีใหม่กับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะล้างมือบ่อยๆนะคะเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เด็กๆก็ต้องล้างมือก่อนโดยเฉพาะอย่าเอามือไปแคะเกาที่หน้าเอามือเข้าปากแหย่จมูกนะคะเชื้อโรคก็จะติดไปได้เพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากจะฝากลูกๆเอาไว้ด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขและก็ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอวยพรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในวันปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ